ครับ สวัสดีครับ กับผมร้อยตรีสถิตศักดาคำ ทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวสระใคร ประธานโฮมสเตย์ มาเรียนการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อนำมาปรับปรุงในการทำงาน ท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นระบบ เพื่อการจัดการที่ดี ท่องเที่ยววิถีใหม่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายบุญหัวดักสอน อยู่ทำงานอยู่ฝ่ายชุมชนท่องเที่ยวสระใคร เรียนการบริหารจัดการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อนำมาปรับปรุงในการท่องเที่ยววิถีใหม่
มาเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ครึ่งตัว
ครึ่งตัวบอก
ครับ สวัสดีครับ ผมสำราญกัญญาดี ทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวสระใคร อยู่ฝ่ายคณะกรรมการบริหารทั่วไป มาเรียนการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อปรับปรุงในการทำท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นระบบท่องเที่ยววิถีชีวิตใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุไรรัตน์มา ทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวสะไครอยู่ฝ่ายบริการโฮมสเตย์ มาเรียนการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อนำมาปรับปรุงในการทำท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นระบบ เพื่อการจัดการที่ดีท่องเที่ยววิถีใหม่ขอบคุณค่ะ
เป็น
ฝ่ายบริการ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน
ฝ่ายบริการ
ฝ่ายบริการโฮมสเตย์
นางสุมนทาตู้ทองทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยว
เอาฝ่าย ฝ่ายเด้อบอกฝ่าย
อำเภอสระใคร อยู่ฝ่าย ของฝากของที่ระลึกมาเรียนการ บริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ
ขึ้นแน่ขึ้นแน่
กับทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อนำมาปรับปรุงการทำท่องเที่ยวในชุมชนให้เป็นระบบ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
มันคือบ่ข่อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเทียมรัตน์สุรพายทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวสะไครค่ะทำหน้าที่ เพื่อการ บริหารการบัญชีค่ะ มาเรียนการบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ กับสำนักงานพัฒนา ฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อนำมาปรับปรุงในการท่องเที่ยว ชุมชนให้มีระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อการจัดการบริหารที่ดี ท่องเที่ยววิถีใหม่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลิธิตาวลัยสลับสอนนะคะ ตอนนี้อยู่ฝ่าย อาหารนะคะทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวของสะไครนะคะ วันนี้มาเรียนการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว อย่างมืออาชีพกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองคาย เพื่อมาปรับปรุงในการเพื่อสร้างเครือข่ายในการท่องเที่ยว วิถีชาวนา วิถีใหม่ของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพวรรณบุตรวงศ์ทำงานอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวอำเภอสระใครทำหน้าที่เหรัญญิกค่ะ มาเรียนการบริหารการจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย เพื่อมาปรับปรุงในการท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นระบบ เพื่อการจัดการที่ดี ขอบคุณค่ะ